สวัสดีครับวันนี้เรามา เจอกันอีกแล้วนะครับที่เดิมครับผม ริมคลองเหมือนเดิมนะครับ ที่เดี๋ยวเราจะย่างปลานะครับผม นี่ฮะ ย่างปลานิลนะครับ ซึ่งเราที่ยกยงยกยอได้มาสักครู่นี้นะครับ นี่ครับยกเดี๋ยวก็มาย่างกันครับ นี่ครับ ครับ ทานกันครับ นี่มีเมนูปลานะครับปลา ปลาย่างครับผม อันนี้เป็น น้ำพริกน้ำปลานะครับ เนี่ย อันนี้เป็นปลาเผานะครับปลาเผาเกลือนะ ปลาเผา ขาวเลยครับผม ปลาพันธุ์ธรรมชาติครับย่างมาสักครู่นี้เลยฮะ ให้ดูก่อนแป๊บนึง ว่าเนื้อปลาขนาดไหน ดูครับโอ้โหนี่ เนื้อเป็นฟ่อนเลยนะครับ กับพริกน้ำปลานะครับก็มีข้าวด้วยนะวันนี้ ทานข้าวด้วยกันครับ แหมตั้งกล้องตั้งยากจริงๆเลย ยาก ปลา น้ำปลาใส่ลงไปหน่อยนะครับ เอ๊ะ อืม อืมร้อน แต่ว่า ลมแรงมากวันนี้ มีเด็กด้วยนะครับ ไม่รู้พูดอะไรไม่รู้ นี่ฮะเตา เดี๋ยวเราจะทำอย่างอื่นต่ออีกนะครับข้าวนี้ อันนี้ก็มาทานอาหารกันครับ นี่ครับเป็นปลาเมนูง่ายๆครับ ปลาย่างครับผม ยกยอได้ไปสักครู่นี้ครับ นี่ครับ เนื้อหวานเจี๊ยบเลย เทียมนะครับเทียม เทียมกระเทียม อืม เนื้อปลาผม ดู เป็นไง พริกกับกระเทียม มะนาว แล้วก็น้ำปลา อร่อยมาก อร่อยมวกๆ นี่เนื้อปลาเป็นขาวๆเลย มาครับมาครับ อืม สุดยอด อาหาร ราคาริมคลองเลยครับเนี่ย อืม เอาครับ อยากหัว มันมันนะ ครับครับเอ้ยแซ่บเลย อืม อร่อย